อ้าว อ้าว ได้รถมาหนึ่งคัน
อันนี้รถ
อ้าว นี่แกะแล้วนะ ได้รถแล้ว โอ้โห สีสวยจัง อ่ะ ให้ย่าช่วยไหมนะ
ย่า
ย่าช่วยไหม เดี๋ยว โอ้โห
เยอะ
ได้รถแล้วอ้าว
เยอะจริงๆนะ
ออก
โหโห ขนาดหา ย่านี่
อืม อืม นี่ได้รถคันเบิ่มเลย
ย่า
นี่รถคันใหญ่ อ่า แล้วมีรถคันเล็กไหน นี่ ไม่มีล้อ นี่
นี่
อ่า กี่คัน สี่คันเนี่ย
ย่า
ใช่ไหม
อันอันนี้
อันนี้คันใหญ่มีล้อ
ย่านี่ดูอันนี้
ฮะ แล้วก็คันใหญ่นี่ อ๋อ อ่า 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 พอจะมีรถขึ้น บึ้น อ่า ตั้งลง อ่า โอเคครับ และตรงนี้คืออะไรเนี่ย ทหาร
ทหาร
อ่า ตั้งที่ตั้งก่อน
สองคนเลย
เออ แล้วตรงนี้เป็นอะไร
เลย
ตรงนี้เป็นอะไร อ่า
เขียนไง
อ๋อ หิน หิน
สี่คนสี่สี่คนอันนี้
อ่า นี่รถถังเออและนี่ล่ะ นี่ล่ะ เขาเรียกอะไร
ไม่รู้
เออ ไปทำอะไร เอาที่ตั้งมั้งเนี่ย ต้องตั้งไหม
ไม่ต้อง ไม่ต้องอย่างนี้
ตั้งแอบ ตั้งแอบ นี่ นี่
อย่าดูแทน
อ๋อ แถม แถมแถม รถถังซ้อนกัน แถมแถม
ต่อ ต่อตัวครับ ตุ้ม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 
อ่า อืม เอาแล้วแล้ว
นะดูนะดูนะ หมุนหัวได้เอ๊ะหมุนหัวได้
อ๋อ เล่นอย่างเงี้ยเหรอ เออ อ่ะ อ่ะ อ่า อันนี้ลองขึ้นดิ ลองขึ้นดิ ลองขึ้นใหม่ดิ อ่ะ บึ้น
ย่าไม่ ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว บึ้น อ๋อ เอา เอาลงหน่อย เอา เอาเก็บ อ่า โอเค อันแน่ อันแน่ เอาลงถอยหลัง บึ้น ลงแล้ว อืม อันนี้ก็มีคันเล็กอีก สี่คัน
สี่คันสามคันนะ
อ่า แล้วก็จะมีทหาร อันนี้อยู่บนรถก่อน ทหารตั้ง
ตั้งสี่บล็อก
อ่า อ่า เอาพี่เอื้อลองจัดการดิ
ไม่เลย อย่าดูทหารอยู่ในรถ
อืมอ๋อ
นี่
นั่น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 
นี่
อ๋อ เออ ใช่ใช่ ทำไมมันอยู่ในก่อนแล้วไง
ทำไมอยู่
อ๋อหนูใส่ไปไง อ๋อ
มันอยู่ก็ต้องใส่ตรงหน้าต่างไง
อ๋อ
เอาออกมาได้
อ๋อ อ่า โอเคครับ อืม อืม เอาตั้ง ตั้งทหารสิ แล้วไอ้ตรงนี้มันเป็นพวกอะไร ก้อนหิน
ก็เห็นหน้า
อืม อันนี้เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ที่บังอ่ะ ใช่ป่ะ
ใช่
ไอ้ที่บัง
บังเกอร์
ต่อสู้กัน โอ้ ทหารกี่ตัวเนี่ย ทหาร นี่ตัวหนึ่ง โอ้ เยอะเลยทหาร มีตั้งหก
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้โห ต้องหกตัว อ่า
ดาว
มีรถถังอีก โอ้โห อ่า
รถถังหงายท้อง ย่าดูทหารนี่คน
อ่า <laughs> ไอ้นี่มันนั่งอยู่บนรถเปล่า
นั่งอยู่บนรถ
เออมันน่าจะนั่งอยู่บนรถนะไหนลองมาดูรถสิ
เสียบนะ ต้องเสียบ ต้องต้องยก
สลีมแน่ เจ้านี่ไอ้หมาเออเดี๋ยวยิง
ยิงตูดเลย
เออ เออคนจะเล่นมาขวางใส่ได้ไหม
ไม่ได้
นะได้สิใส่อย่างนั้น
ได้แล้ว
แหละอ้าวไหนดูที่ดูใกล้ๆสีมันสวยนะไอ้ตัวเนี้ย รถคันเนี้ย
ใช่ ได้
อ่าสีเขาเรียกสีอะไรเนี่ยสีนวลนวลอ้าว
ยกปืนได้
อ่ายกปืนได้ด้วย
เนี่ยทอดอยู่ตรงนี้อ่ะ
เออหนูจะไปถอดค่อยๆค่อยๆเล่นแล้วต้องระวังไหนต้องดูที่ดูใกล้ๆดิ อ๋อมีปืนอันนี้ก็มีทหารนั่งแล้วมีปืนใหญ่ยิงอ่าพี่เอื้อถอยพี่เอื้อถอยปุ้ง พี่เอื้อแอบหลบปุ้ง ปุ้งปุ้ง สู้กัน
ย่าดูนี่
หืม
ตุ๊ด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 ย่าดูนะ ย่าดูอันนี้มันนะ
หืม โอ้ อ๋อปืนก็ยิงพิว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 โอ้โห เหาะมาไงเนี่ยโอ้จะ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 อ้าวพาพี่เอื้อไปเล่นอ่าแค่นี้ก่อนนะครับอ่าพี่เอื้อ ดูดูเพื่อนๆด้วยอ่าพี่เอื้อขอเล่นก่อนเดี๋ยวเอาไปถ่ายกันเนาะเดี๋ยวไปลงตรงนู้นกันอ่าโอเคครับพี่เอื้อจะ
โอเค โอเค
มา
ว้าว
อ่าแล้วไม่มาพร้อมกันด้วย อ่าอีกคันนี้อีกคันนี้
อันนี้
อู้อันนี้ไหวอ่าลองปล่อยพร้อมกันอันนั้นไหลไหมไม่ไหลเพราะว่าอะไร
ไม่มีล้อ
อ๋อมันไม่มีล้อใช่ไหมอืม
ดูนะ ดูนะ
ขี่หลัง <laughs> เอามาบึ้งเอานี่นี่มันต้องใส่อันนี้อ่ะ
ไม่ไม่ไหลอีกอ่ะ
แล้วใส่รถนี่มาอ่ะไปแล้วใส่มาใหม่
ย่าดูนะ
เอาไอ้นั่นไข่สิอ๋อมันมีไข่ลานได้ด้วย เอาวู้ เอาแล้วคันนี้ล่ะคันนี้ไข่ลานได้ไหม อ่ะ เอาไข่ข้างบนมาสิไข่ข้างบนมา เอาไม่มีลานเออต้องไข่ข้างบนมา
ดูนะ
มันไม่มีลานวู้
ย่าอัน
อ่ะ
อันนั้นอันนั้นย่า
เอารถถังเอารถถังค่ะ
อันอันนั้นมีเสียงแต่อันนี้ไม่มีเสียงเลย
เหรอครับอ้าวเอานั่นรัดเอาเอารถถังขึ้นหลังสิ เอาบรรทุกเอารถไปรถไปบรรทุกไปหยิบมาเร็ว เอามานี่เอาแล้วรถเอารถถังขึ้นรถบรรทุก เออเอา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  <laughs> เอาเอาเอามาเลยเลี้ยงเข้าเลี้ยงเข้านั่นแหละ
ขึ้นเร็วเข้า
เอามาสิขึ้นให้หมดสามคันเลยคันไหม อ้าว สายบือ
ย่าแต่อันนี้อยู่ข้างบน
อืมอ้าวจบ ไปอีกไหมเอาไหมเอาใส่อีกเที่ยวนึง
อ่ะอ่ะเอารถถังออก
เอออ่ะ
แล้วของรถตัวนี้
เอาแข่งกันแข่งกัน เนาะบรรทุกมาเลย
เอาไง
อืมเอาต้องไอ้นั่นเปล่าไขลานก่อนเปล่าวืบว้าชนรถถังอีกอ่าโอเคครับ เที่ยวหนึ่งอ่าหนึ่งสองสามบื
อันนี้แรงกว่า
นรถคันนี้ชนะอ่ารถปืนใหญ่ อันนี้รถบรรทุก
ก็ไม่ชนะอ่ะอยากให้ปล่อยชนสองคันสองคันนี้
อืม
จะชนไหมดีดิ
วืด วืดวืดปึ้ง
ดูนะ เอาเอาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้เอาเป็นสิบร้อยเลย ร้อยอันเลย โห เดี๋ยวเอาวันนี้เอาร้อยอัน สิบแปดเก้าสองอ่ะ
สิบแปดเก้าสอง อ่ะ มายังมายัง
ยังยัง
อ่ะมาแล้วหนึ่ง
แล้วแล้วต่อนี้
อ่าอ้าวล้มซะละอ่ะเอ้า
อะไรพ่อมา
อะไร หลุดซะละ ทำได้ป่ะ อ้าวโห ทำไงอะ ทำไงทำได้ป่ะ
ก็เอารูตรงนี้เข้าไปเสียบในนี้
อ่ะไม่ต้องรีบสิไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อ๋อเก่งนี่นะเนี่ยประกอบตัวเองได้แล้ว เออไม่ต้องให้คนอื่นช่วยเหลือแล้วอ้าว
อันนี้ขึ้นอยู่ในนี้
อ้าวโอ้ย ไอ้ยะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ
แย่
เอามาหนึ่งวู้ เนี่ยจบแล้วเก่งมาก เก่งมาก โอเคครับ และอะหันหน้าให้ด้วยแน่